ตีนตีนตีนหอมมากเลยฮะท่านผู้ชม คุณผู้ชม อยู่หน้าบ้านของเรา จันแดง อันนี้อะไร อันนี้ชื่อเขาอลังการมาก ชื่ออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เขาบอกว่ายังไงนะ คนที่เอามาฝากมาจากบัวเศษ เออ เนี่ย ปีละครั้งได้หอม ปีละหนึ่งครั้ง ไอ้นี่ชื่อว่า เขาพระวิหารสุดยอดไหม <coughs> ไอ้ยะ นี่ ความชอบเป็นส่วนบุคคล ไม่ได้เกี่ยวกับใคร ความหอมตรงนี้ที่นั่งนี่นี่นี่เห็นไหม ตัวนี้นี่ ก็ไม่ธรรมดาไม้ประดู่ เด็กๆก็จะมานั่งก่อนที่จะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะมานั่งหอมหวน ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมท่านผู้มีเกียรติเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook หน้าบ้านของเราออกดอกแล้วจ้า แตนแตนแตน